มาถึงที่งานแล้วนะคะ ตอนนี้รอทีมก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะปล่อยตัวประมาณ 6 โมง ตื่นเต้นมากตอนนี้กำลังนวดขาอยู่ <laughs> support นะคะ
A few moments later.
ตอนนี้มาครบทีมแล้วนะคะ แม่ๆทั้งหลายนะคะ ครบทีมแล้วตอนนี้ยังคึกอยู่
ไม่สลด
เดี๋ยวดูข้างบน
ตอนนี้เหมือนกำลังดีด
เดี๋ยวไปดูข้างบนว่าจะยังไง
มันยังไม่ เพิ่มพลังด้วยกล้วยน้ำว้าก่อนนะ
กินเลยนะคะ
มันเป็นช่วงตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูก
หลับหรือเปล่าเนี่ย
หลับหลับตื่นตื่นนี่ตื่นทุกครึ่งชั่วโมงเลย
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับแก๊ง elite ของเรานะคะ Training Block ค่ะ เขาบอกว่าคนนี้เขาจะเอาถ้วย
บ้าบอ ใส่เสื้อเสือมาเลยอ่ะ
อย่าอย่างนั้นสิอย่ากดดัน
คนนี้เขาจะเอา
ชุดพร้อมชุดพร้อม
เห็นไหมเขาจะเอาถ้วยนะสองคนเนี้ย
น้องเมย์
ออกสื่อนะคะเนี่ยไลฟ์สดนะ
เอาแบบ
ไลฟ์สดนะ ได้ค่อยๆไปได้อยู่แล้ว
ถ้าได้นี่ยกความดีความชอบให้โค้ชกวาง
โค้ชกวางเลยนะคะ
Training Block Newborn
ใช่ค่ะ แล้วเจอกันที่ Training Block นะคะ ตอนนี้ก็เช็คอินเข้ามาแล้วนะคะ รอปล่อยตัวบล็อกที่ 1บล็อก A บล็อก A เดี๋ยวเราปล่อยตัวบล็อก A นะคะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนะ
แดดมาเหรอ
ทำไม ภารกิจพาแม่หมีพิชิตอัลตร้า
สวาย
เตรียมเลย เปิดแชมเปญจัดไป ไม่ ถ้าเราเดี๋ยวเราเอ้ยโทษค่ะ กันแท็กไปเรื่อยๆนะคะ ตามกันไปเรื่อยๆแรงขา สุดๆ ตอนนี้เมย์นำทุกคนอยู่ข้างหน้านะคะ ก็เดี๋ยวคงตามมาแล้วแหละ
ถ้าวิ่งให้ดูอ่ะ
กินเลยค่ะพี่ยุ้ย
พี่ดาวเติมเลย
เดี๋ยวจะขึ้น The Wall นี่แหละ กินเลยค่ะ
แกปากเบี้ยวข้างไหนนะชื่อหวา ซ้าย
ก็ลากไง
หลากแตะหลากว่า
ลื่นก็ลื่น ไม่มี
ลื่นก็ลื่น
ไป
คอนเทนต์ก็ต้องทำ
ใช่ เฮ้ย เกือบจะ6 กิโลแล้วค่ะตอนนี้เปลี่ยน ท่านประธาน นะเป็นยังไง
อะไรครับ ห้ามหยุด
เติมกันก่อนนะคะ
เติมอีกแล้ว
เติมเลยค่ะขึ้นค่ะ
ขอหาสมบัติก่อนนะ
งัดขึ้นหลังโรงเรียนแป๊บเดียว
โลครึ่งนี้ขึ้นอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ ขึ้นอย่างเดียวโลครึ่งแล้วก็ถึงหลังโรงเรียน ก็ถึง CP แล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะถึง CP ที่1นะคะ2 ชั่วโมงครึ่ง ฝนเริ่มปล่อยๆแล้ว ข้างบน เดี๋ยวจะเติมน้ำ อะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็จะออกเลย เราจะได้เก็บเวลาไว้ ท้ายๆเยอะๆหน่อย นะคะ
เลยนะคะ
มาเช็คอินก่อนนะคะ
ตอนนี้มีแตงโมกล้วยแล้วก็ลำไยนะคะ
เช็คชื่อบนหน้าจอนั้น
มี plant protein นะคะ จากดีน่านมถั่วนะคะ
สวัสดีค่ะ
เช็คอินสามารถเช็คอินได้นะคะ
เติมน้ำกันก่อน เราจะลงยาวๆอีกประมาณ10 กิโลนะคะ
ที่ต้องการการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
เราจะไปเช็ค อีกทีหนึ่งที่
มีที่ซุ้มซ้ายมือนะคะ ซุ้ม medical อยู่ซ้ายมือซุ้มแรกนะคะ
ห้วยตึงเท่า ตอนนี้ กินแตงโมกัน วิ่งก็ต้องวิ่งคอนเทนต์ก็ต้องทำ <laughs> ภารกิจพาแม่หมีพิชิตอัลตร้า เดินแรกอยู่แม่
ขอกินคำนะเมย์พี่ไม่อยาก
แบ่งกันแบ่งกัน
มามาร่วมสาบาน
มาร่วมสาบาน <laughs> กินเลยอ่ะ เดี๋ยวรอพี่ดาว
A few moments later.
ตอนนี้ก็ ออกจาก HQ มาแล้วนะคะ เราจะไปที่ห้วยตึงเท่ากัน ตอนนี้ กำลังจะลงไปที่ห้วยตึงเท่า ไปให้ทันสัก 10:30 ทันไหม จะพยายามลงไปให้ทันสวัสดีค่ะ นะคะเดี๋ยวจะรอเพื่อนๆตรง ข้างล่าง เพราะว่ามันดาวอยู่แล้วมันจะรอไม่ได้ละ โทษค่ะ ดูอากาศดิ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็วิ่งวิ่งสลับเดินนะเพราะว่าทางลื่นมาก คือแบบ play safe ไปก่อน มาแล้วนะคะ แม่หมีของเรา แม่หมีแม่ยุ้ย
ต้องเติมเจลก่อนนะคะ
มามี เติมเลยค่ะ เจลของอะไรคะ
อะมิโนเท่านั้นค่ะ
tie-in สุดๆ เอาเราก่อนตอนนี้ อีกนิดเดียวจะถึงละอีกสักกิโล
อีก 3 โล
นิดๆเมื่อกี้
นี่ 18เองนะ
มันจะต้องไปถึงประมาณ20
โอเค งั้นก็อีก2โล
ใช่ค่ะ ถึงจุดเช็คอินที่2นะคะ A1 ไว้ถึงเท้า แล้วถึงแล้วถึงแล้ว เติมกันยาวๆแล้วก็ เดี๋ยวเติมกันเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะขึ้นยาว
ฮะ เดี๋ยวก่อนไม่ได้ไม่ให้ สี่ 9588 นะคะ
ค่ะ
พี่ได้ค่ะไป
ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเราเติมกันก่อน แล้วก็รอทีมมาสักครู่ นะเขาจะอิ่มกันแล้วอ่ะ
เขาไม่ตาย
เติมโคซอง จากพี่พีทนะคะพีทโคซอง ตอนนี้จะอัพยาว ประมาณ10 กว่าโล น่าจะชันที่สุดใน3ยอดนี่ละ ใช่ ดูพื้นสิคะ จะทำเวลายังไงก่อน
ลื่นขนาดนี้ เดินยังไงไม่ให้ล้ม
ไปทีละ50 เซน สไลด์กลับอีก20 เซน
ไปมันเลื่อนเลื่อนเจ๊ระวัง ระวังนะครับ โกโปรด้วย
สอบถามทีมงานว่าเส้นทาง
วันนี้น่าจะหลุดออกจากป่าไผ่มาแล้วนะคะ ยาวนานมาก แบบนานมากๆ แล้วก็แบบขึ้นยาวมาก บ่ายโมง เรามีเวลาอีกประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งกับคัตออฟต่อไปนะคะ ประมาณ 5 โล น่าจะทันอยู่ ตอนนี้ทุกคนกำลังตามหลังมาอยู่นะคะ
อันนี้เดี๋ยวได้ส่งเข้ากลุ่มไหมครับ
สวยมาก ค่ะ ขาจะระเบิดแล้วอ่ะ
ไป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 
เช็คอิน เข้าใช่ไหมคะ ขอติ๊กก่อนนะคะ เช็คอินก่อนค่ะ
ข้าวก่อนนะคะ
เช็คอินค่ะ
เฉาก๊วยค่ะเฉาก๊วยเฉาก๊วยเพิ่มความหวานได้ที่เฉาก๊วยทิ้งหนึ่งเลยนะคะ
กลับขึ้นมา HQ รอบที่ 2 แล้วนะคะ ขากำลังจะขาดแล้ว เย้พี่แกมาแล้ว เจอแล้ว เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยเหนื่อยมาก uphill
Uphill ตรงป่าไผ่คือแบบนรก
เออ สุด โค้งกลางไหนอ่ะ
เจอยัง กลับมาอีกรอบกับจุดตรงนี้
ที่ทานข้าวหรือยังคะทานข้าวกันเรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้วนะคะมีแรงในการลุกแล้ว เข้าห้องน้ำกันก่อน ต่อกัน finish แล้วค่ะ อีกนิดเดียวค่ะสู้ๆนะคะจะ finish แล้วนะคะ
เราก็มี sport massage ส่วนตัว จากน้องซันนะคะ
อันดับแรกเริ่มเช็คขาก่อนเลย
อันดับแรกคือเช็ดขาก่อนเลยนะคะ พี่กวางร้อนแล้วเนาะ sport massage ค่ะ training box sport massage นะคะ โอ้ยกระจก แต่พี่เคนดันอยู่ เมย์ก็ลากพี่ยุ้ยมาสุดๆอะ Training Box นะคะ Training Box Sport Massage ค่ะ ก็ไปเอาไอ
ครบทีมแล้วนะครับ
เฮ้ยแก เราเหรอ เป็นคนแล้ว แม่ไม่รอทุกคน คืออะไรวะ
ก็ลากอยู่ไง
ลากไหนวะเนี่ย
หันไปไม่เชื่อ
นั่น ลากกันอยู่กับพี่กบสองคนเนี่ย คืออะไรวะ
ลากอยู่
หัวลากจะใด ไปหายไปตั้งหายไปตั้งใดก็มาหูซ่าหาไผ่กับป๋าสักคนน่ะ
นี่หันไปกับหันไผ่ไง ก็เลยแบบยี่ได้ดี เนี่ยเดินไปตัวกันรอบเนี้ยนี่ก็มารออยู่นี่ไงคะ
หัวลากไม่มีอยู่จริง
ก่อนหน้านี้นะคะ
บน
ดูได้ที่จุดล้อ
เป็นลม
อันนี้เดี๋ยวจะไปด้วยกันจริงๆตามแผนนะคะ
ต้องการทิ้งขยะนะคะสามารถทิ้งได้ที่จุดคอกหมูนะคะทิ้งขยะได้ที่จุด
ทุกคนสู้ๆค่ะน้องซัน น้องซันถ่ายอยู่
แยกขยะด้วยนะคะ
เราจะไปด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะลากสวยๆ
ขออนุญาตบึนปากมองบน
ตอนนี้กำลัง
แคปซูลออกมาเอาแคปซูลออกมาน้ำหมดพี่น้ำหมดเอาน้ำพี่
บน บนอยู่
เอาหน้ารอดแล้วตอนนี้
คือเพื่อนหาย
เพื่อน
จบค่ะจบ
HQ ไงเขาจะยัง
เดี๋ยวสักพักเราไปเลย
แก นี่เคยรอฉัน
เราจบ
ครบทีมแล้วนะคะ
จ้า
จ็อกตามมาเลยค่ะ
แม่ไวเหลือเกินค่ะ หัวลากดิฉัน
มันจะลื่นไหมล่ะ
ระวังแล้วกัน
เชี่ย
ตกลงไป
ขาหักเลยนะเนี่ย เฮ้ย มาค่ะ ค่อยๆว้ายเชี่ย
แม่ล่วงล่วงล่วง การทรงตัวที่ดีมาก โอ้โอ้ตะคริวตะคริวตะคริว
นี่
อย่ามาตะคริวกินกลางสะพานแล้วกัน เกร็งมาก
เห็นไหมบอกว่าจะรอ ตอนนี้อยู่ข้างหน้านิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะ ข้ามน้ำ แล้วก็อีก2 โลก็น่าจะถึงถนนละ ยุงเยอะมาก หยุดไม่ได้เลย เดี๋ยวไปรอข้างหน้า
ทำไมครับ
กำลังคิดอยู่ว่าจะไปยังไงไม่อยากเปียกอ่ะ
เปียกไหมอ่ะ
เหยียบก้อนใหญ่มาเลยแล้วก็กระโดด
ไม่มีผีเสื้อตรงนี้ด้วยอ่ะ
อย่าเพิ่งชื่นชมผีเสื้อแล้ว แล้วก็เหยียบก้อนเล็ก
พี่ตูนปิดเสื้อก่อน พี่ตูนปิดเสื้อก่อน
แล้วก็กระโดดข้ามมา
เนี่ย
โอเคค่ะ เติมกาแฟก่อนนะคะ
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวเอา headlamp ออกมาเลยดีกว่า
เออ
เจอที่ไหน
เออ
กำลังตามมากันละไม่น่าจะประมาณ5 นาที
บางบัวบานแล้วนะครับผม
ไอ้เท่า DF แล้วเนอะ
อ่ะ
ไปถึงตึกปุย
ว่าแล้ว
HQ
เออ
ขึ้นปุย
ฝนตกแล้วนะคะ 5:30เรากำลังจะขึ้นไปที่มณฑาทานค่ะ อีกประมาณ3 โล checkpoint ก่อนขึ้นรอบสุดท้าย จะเละขนาดไหนเนี่ย เฮ้ย ฝนตกเยอะมาก ตอนนี้ อีก1 กิโล นิดๆจะถึงจุด checkpoint หวังว่าจะทันนะ checkpoint ก่อนขึ้นรอบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำกัน แป๊บหนึ่ง แล้วก็ ขึ้นเลย เฮ้ย ตามมาแล้ว มาแล้วจ้า บี้มาแล้ว
ตัดเลยครับ
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกไปต่อ
ตอนนี้แล้วพี่
เติมก่อน
นั่งพักเติมพลัง
เดี๋ยวพัก
อย่าเพิ่งตัดไป
เดี๋ยวพักเดียวกับเป็นกำขึ้นของนี้
มาต้องเล่าไป เดี๋ยวเราเติมแป๊บนึง ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เรามีเวลา3 ชั่วโมง ตะคริวกินมืออีกแล้วอ่ะ โอเคเลยค่ะ ดูดิ ว่าอากาศมันเย็นขนาดไหน ควันออกปาก เห็นไหม ใกล้จะจบแล้วนะคะ อีกนิดเดียว อีกประมาณ500 เมตร ก็จะจบแล้ว ตอนนี้ หนีมาคนเดียวเพราะว่า พี่ๆน่าจะตามหลังอยู่ อย่างน้อยก็จะมีหนึ่งคนที่จบนะคะ ขอบคุณค่ะนิดเดียว ใกล้จะจบแล้ว อีกนิดเดียว ขอบคุณค่ะ ใกล้แล้ว เฮ้ยน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
พี่พงษ์พรโยธีค่ะพี่อำนาจอุทัยบ้าน พี่สมพรวงศ์สวรรค์ค่ะ มาร์คเหลืองเลยค่ะ
อย่าไปรอหน้าเส้นนะ
ถ่ายทีละคนหรือถ่ายรวมกันก็ได้นะคะ
แล้ว โอเค
ทีละคนไหมคะทีละคนไหมคะ
ติดละ
คุณพี่พิมพานิสรศิลปคุณานนท์ค่ะเข้าสู่เส้นชัยนะคะ
เอ
โอ้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ยินดีต้อนรับนะคะคุณพี่
สุดยอด
ปัญญามรวงศ์สมบูรณ์ค่ะเข้าสู่เส้นชัยนะคะ
สุด
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เก่งมาก
อีกนิดนึงพี่ดาวป่ะ
ยอดยังดี สุดยอด เยี่ยมมาก ถึงแล้วถึงแล้ว
เดี๋ยววิ่งแรงค่ะเจ๊ เท้าจะไม่ไหวแล้วจ้า
<laughs> อ่ะเช็คก่อนเช็คก่อน เช็คซ้ายมือก่อนครับ
ต้อนรับนะครับผม
มาเลยมาเลย
ก่อนนะครับผมเข้าสู่เส้นชัยนะครับผมถ่ายรูปตรงมาร์คเหลืองได้เลยครับผม
เฮ้ยปั่นเราสองคน
บอกกล้องกลางได้เลย
ให้เขาถ่ายก่อน
เปลี่ยนท่าได้เลย
ต้อนรับเข้าสู่เส้นชัยนะคะ ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ ถ่ายรูปได้ค่ะ
ก็นะครับ3 2 1เปลี่ยนท่าครับเปลี่ยนท่า
ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ
ได้มาถ่ายด้วยเลย
ถ่ายสามคนนะคะ
สองสามเอ
ไปยัง เย้
มากๆเลยครับ
จบแล้วภารกิจ
นะครับยินดีต้อนรับนะครับ
พาแม่หมีพิชิตอัลตร้า
เรียบร้อยแล
เดินไปทาง้ข้างหน้านิดนึงนะครับผมมาเปลี่ยน
วเอาต้าเกิดใหม่
แคมเปญแคมเปญ
ครับ
เจ้าจ้า